สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่เรื่องเล็กที่เรียกว่าความสุข Podcast ที่จะช่วยให้คุณค้นพบความสุขง่ายๆในชีวิตประจำวัน วันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อ หยุดเปรียบเทียบแล้วใจจะสบายค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า บางทีเราก็เผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ว่าจะเรื่องหน้าตา ฐานะ ความสำเร็จ หรือแม้แต่สิ่งเล็กๆในชีวิต โลกโซเชียลมีเดียยิ่งทำให้เห็นชีวิตคนอื่นตลอดเวลา ภาพของความสำเร็จ ความสุข หรือความสมบูรณ์แบบของคนอื่น บางทีมันทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราดีพอหรือยัง เราประสบความสำเร็จพอหรือยัง ทำไมชีวิตเราถึงไม่เหมือนเขา ความจริงแล้ว การเปรียบเทียบเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่มากเกินไปเมื่อไหร่ ใจก็จะอ่อนล้าโดยไม่รู้ตัว เราลืมไปว่าทุกคนล้วนมีเส้นทางของตัวเอง มีจังหวะของชีวิตที่แตกต่างกัน สิ่งที่เราเห็นอาจเป็นเพียงภาพบางส่วนที่เขาอยากให้คนอื่นเห็นเท่านั้น ถ้าเรามัวแต่เปรียบเทียบ เราจะมองข้ามสิ่งดีๆที่เรามี และไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง บางทีการหยุดเปรียบเทียบแล้วหันมาขอบคุณตัวเองในวันนี้ จะช่วยให้ใจเราสบายและมีความสุขขึ้น ลองคิดดูค่ะ แต่ละคนเกิดมาพร้อมต้นทุนที่แตกต่าง ประสบการณ์ ความฝัน และเส้นทางในชีวิตก็ไม่เหมือนกัน บางคนประสบความสำเร็จเร็ว บางคนก้าวช้าแต่มั่นคง ไม่มีใครถูกหรือผิด ไม่มีใครเก่งหรือแย่กว่าใคร เพราะทุกคนต่างมีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองในแต่ละวัน ขอแชร์เรื่องราวเล็กๆจากเพื่อนคนหนึ่ง เขามักเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนในรุ่นเดียวกัน แต่เมื่อเขาเริ่มหันกลับมาดูสิ่งที่ตัวเองมี ชื่นชมตัวเองในความสำเร็จเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวัน หัวใจเขาก็ค่อยๆเบาสบาย และรู้สึกขอบคุณเส้นทางชีวิตของตัวเองมากขึ้น วันนี้อยากให้คุณลองลิสต์สิ่งดีๆที่คุณภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ การตื่นขึ้นมาต่อสู้กับอีกวัน การดูแลคนที่คุณรัก หรือแค่การดูแลใจตัวเอง ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จในแบบของคุณเอง ให้เวลากับตัวเองในการชื่นชม หยุดมองคนอื่นชั่วคราว และกลับมาสัมผัสความสุขในใจตัวเอง อย่าลืมนะคะ ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง การเปรียบเทียบอาจช่วยให้เราได้แรงบันดาลใจ แต่ไม่ควรทำให้เรารู้สึกด้อยคุณค่า ขอให้คุณภูมิใจในตัวเอง และใช้ชีวิตในแบบที่ใจของคุณต้องการ แล้วเจอกันใหม่ใน EP 7 ของเรื่องเล็กที่เรียกว่าความสุข ขอให้หัวใจของคุณสบายในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ